เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะทุกคน เอ็นดู พี่กุหลาบขาวให้เงินน้อง คนโก้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อย่าดราม่าน้องนะทุกคน มันคือการแสดงหรือมันคือแบบการ entertain น้อง เดี๋ยวก็จะมีบอกงกนู่นนี่นั่นบุ๋มเบื่อมากเลยพวกนี้คือ ถ้าคุณไม่รู้จักน้องจริงๆบุ๋มว่านะ แค่แค่ดูจากการที่เราเขาทำให้เราดูเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นนะ แสดงว่าคุณไม่ได้ติดตามเขาจริงๆ คุณไม่รู้นิสัยเขาจริงๆ ถ้าคุณเห็นแค่ว่าน้องแสดงว่านู่นนี่นั่น เอ่อ อะไรแบบนี้ แล้วมาติฉินว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่าคุณไม่ได้รักน้อง แล้วคุณไม่ได้ติดตามน้องเขาจริงๆ แล้วคุณไม่ได้รู้จักนิสัยของน้องๆเลย อันไหนเล่น อันไหนจริงอะไรอย่างเงี้ย มันมีดราม่านะ แต่ก็ช่างเหอะ ไม่สนหรอก แต่บุ๋มพูดดักไว้อะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว คนไม่ชอบก็อย่างว่าแหละ ก็ไม่ว่ากัน คือไม่ชอบแต่อย่าว่าเขาอะ อะไรอย่างงี้ ไม่ชอบแต่อย่า อย่าด่า อย่าด่า อย่าว่า เนอะ แต่เขาน่ารักมาก สำหรับบุ๋ม อืม คือการที่เราไม่ว่าคนที่เขารัก ให้คนที่เขารักได้ยิน คนที่เรารักแล้วมาว่าเขาให้เราได้ยินอย่างเงี้ย โอ๊ย พูดอะไรเนี่ยบุ๋ม นี่แหละ อย่าว่าคนที่เรารักให้เราได้ยินน่ะ เพราะว่าบางทีมันก็แบบอาจจะมีโมโหสวนได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดเป็นการทะเลาะกันไง เนาะ อืม คนเรามันมองเห็นไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังว่า แต่ก็ไม่ควรมาว่าเขา ใครก็แล้วแต่อะทุกคนเนาะ
ไม่เคยเห็นเด็กม หกเหรอ เด็กม หกก็ทำอย่างนี้แหละ สมัยผมเรียนอยู่ผมจะโหลดลงอย่างนี้สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ไม่มีเรียนแหละครับ อะไรนะ อะไรครับ มันหอดหำเหรอครับ มันหอดหำเหรอเนอะหอดหำเหรอเนอะลงอีกบ่ได้มาเจียนหำเนอะ ฮะ ถอกลงหาม
ฮะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ยังวะ
คือเมื่อกี้พี่กุหลาบขาวมาทางนี้แล้ว
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กำลังจะเดินไป เสียงกลองมา
อย่าเพิ่งให้นะ ถ้าเป็นทหารจริง วันทยา เสียพันหนึ่งมามันทำไม่ถึงเอามาพันหนึ่งก่อน อยู่กับพี่อยู่ก่อน ผมเป็นผู้บังคับบัญชาคุณ เอาหนึ่งพันบาทมาเมื่อกี้ทำผิด หยุด หนึ่งพันบาท
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
ไม่งั้นผมจะให้คุณวิดพื้นนะ พลทหารจันทภา หน้าต้อง เอามาพันหนึ่งบาทเอามาพันบาทก่อน พลทหารจันทภาผมจะปลดประจำการคุณนะถ้าคุณไม่เชื่อฟังผม นิ่ง แขนมึงจับอีกนะกว่าสองพัน หนึ่งพันบาท เอามาก่อน หนึ่งพันบาท อ้าวไม่นิ่งไม่ตรงอีกหนึ่งพัน ผมบอกแล้วว่าผมเป็นผู้บังคับบัญชาคุณ เป็นนักอ๋อไม่ใช่นะ เป็นนายสิบทหารคุณต้องนิ่ง ต้อง นิ่ง ต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา กวนนายทหารผมเอามาพันหนึ่ง หนึ่งพันบาท มีเงินไหม มี มีเงินไหมไม่มีเงินเอาโทรศัพท์มาจำ ช่วงข่าวยากมากแพงกูเอาเบิร์ด พลทหาร ชัตภารายงานตัว ปฏิบัติ นิ่งนิ่งเอามาหนึ่งพัน นิ่งพลทหารชัตภาซ้ายหัน พลทหารชัตภาขวา หัน พลทหารชัตภากลับหลังหัน กลับหลังหัน เอาเงินเถอะกูไม่อยากเล่นแล้ว
เมื่อกี้คืนโทร
ก็ไปรับเงินพี่กุหลาบขาวคุณสามให้ตั้งเยอะน่ะ
คืนโทรศัพท์ไปแล้ว คืนเงินมาด้วยครับ
ตอนนี้เราเล่นเกมเราเรายังเป็นทหารกันอยู่ไหมเป็นไหม
ไม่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 
ตอบตอบว่าเป็นไหม
เลิกเล่นแล้วครับ
เมื่อกี้เป็นไหม
เลิก
เมื่อกี้เป็นไหม
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้เป็นไหม
ครับ
อ่าตอนนี้เป็นไหม
ไม่ครับ
อย่าพูดมากมันจะได้ร้องเพลงไปมึงไปรับเงินให้มันจบไป ไปจะได้ร้องเพลงต่อให้มันแล้ว
เอา ก็ได้เสียเงินถิ่มซื่อๆ
ไปไปรับเงินให้มันแล้ว
เอา เออเอาอันนั้นให้ แลกกันสามพันแลกกับอันที่ได้ตัวตัวแรก
เอาเอาคนเงินมาเหรอ เอา
เออ โอ
ป้าเอ้ย
้ ถ้าหนูไม่ช่วยชีวิต
สมองจำอะไรไม่เคยได้เลยโถ่เอ้ย
ถ้าหนูไม่ช่วยชีวิตพี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะช่วยชีวิตพี่แล้วค่ะคนสวย ขอบคุณมากๆนะครับน้องเก๋ไก่
บ่ต้องมาบ่ต้องมาชำเลืองเบิ่งดอก
ขอบคุณเจ๊กุหลาบขาวด้วย
เฝ้าให้แล้วก็เฝ้าไป
อืม ขอบคุณเจ๊กุหลาบขาวมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวก็มาอีกเสียกูโดด
โอ้ย
หืม ฮะ เอางี้ไป ร้องเพลงช้าให้เขาฟังสักเพลงหน่อยไป
เพลงอะไร
ยื้อ ร้องตาม feel นะพี่ไม่ต้องตรงล็อก พ่อ พ่อคือบ่บอกว่าก้าวแท้ บ่ท่านได้รับปริญญาเลยแหม
ขันมารับปริญญามือนี้ มือหนา โตก็ไปได้รับปริญญาคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีดอก ว่าโตสิเรียนจบ กันโตสิขี้คร้านปานนี้ กันโต
พ่อ นอกเรื่อง คนละอย่างกันเรื่องเลยพ่อ
ขันบ่จากกันมื้อนี้ มื้อหน้าก็ต้องจากกันคือเก่า บ่มีหยังมาการันตีดอก ว่าเฮาสิอยู่ ได้ฮอดปัจจุบัน มีความสุขลูก มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับเจ้าของเด้อ